สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห ดูต้นฟันสิงโตสิคะเพื่อนๆกำลังอ่อนๆเลยค่ะ โอ้โห เก็บไปกินกับส้มตำนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้โหนี่ โอ้ย กินกับส้มตำสุดยอดเลยค่ะ ยายเพ็ญเก็บใบอย่างเงี้ยเลยค่ะ ไปกินกับส้มตำ แต่อันนี้ยังไม่เคยกิน ยายเพ็ญกินใบ อุ้ย นี่เก็บสักหน่อยค่ะ มันจะออกคล้ายๆ เอ่อยอดมะยมกินกับส้มตำ โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย โอ้ยใบกำลังอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆว่าจะไม่เก็บนะคะเนี่ย ขอเก็บสักหน่อยเถอะ กลางป่ากลางดงเลยค่ะเพื่อนๆ ดูต้นนี้สิคะ ดูต้นนี้โอ้โห กำลังอ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอเก็บสักหน่อยขอเก็บสักหน่อย ขอเก็บสักหน่อย อืม ไม่ได้ใส่ถุงมือ อันนี้มันจะออกเป็นยาง เป็นยางๆค่ะ มันจะติดมือหน่อย โอ้โหยอดอ่อนๆ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะปีนี้ กินกับส้มตำเนี่ยอร่อยค่ะ ม้วนม้วนม้วนแล้วก็กินกับส้มตำ โอ้ย อย่างเงี้ยน่ากินค่ะ อืม โอ้ยจะเอาแค่กำเดียวค่ะ เพราะว่ากินคนเดียว อืมไม่มีใครกินด้วย คุณพ่อบ้านไม่กินด้วย จะเป็นเก็บไปกินเองดีกว่า ต้นฟันสิงโตค่ะ มันอ่อน อืม อุ้ยงามงาม ขอเก็บสักหน่อย เพราะปีนี้ยังไม่ได้เก็บฟันสิงโตเลยค่ะ ยังไม่ได้กินเลย อืม แต่ยอดน่ะ เก็บ เก็บแล้วเออไปต้นนู้นค่ะเพื่อนๆหูอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ต้นอ่อนๆงามๆอือดูนี่สิคะเพื่อนๆโอ้ย งามมากเลยค่ะ หูยใบมันอ่อนๆเนาะ โหมันงาม งามจริงๆงามมากเลย เฮ้ย โอ้ย อืม โอ้ยดึงมันมันก็ถอนขึ้นมาเลยเนาะ นี่ถอนขึ้นมาเลยค่ะ ไม่เป็นไรเพราะมันอ่อน นี่มันขึ้นมาอย่างนี้เลย มันอ่อนค่ะมันถอดยอดออกมาเลย เออ เออ สวยงามค่ะงาม อดเก็บไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆเลย อือหือดูต้นนี้ เก็บสักสองสามต้นก็พอ ดูสิคะ อืมมันน่าเก็บแค่ไหน ดึงเอาดีกว่า กรอบค่ะเพื่อนๆ กรอบมากเลยค่ะ อืม กรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆเลย ขึ้นอย่างกับเส้นไหมอุ้ยมันจะเป็นยางหน่อย โอ้ยงามค่ะ อุ้ยสุดยอดเลย กินกับส้มตำนะคะ อร่อยค่ะ ต้นอันนี้คนนอร์เวย์เขา กินเป็นค่ะเพื่อนๆ เขาเอาไปทำสลัดค่ะ อืมดูสิคะเพื่อนๆดูดูดู นี่อันนี้ยอดมันนี่ อืม ยอดอ่อนๆอยู่เลยค่ะ ตูมๆ โอ้ยมันอ่อน ไม่ตั้งใจเก็บผักอันนี้แต่ก็อดเก็บไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันงาม โอ้โห พอดีเลยมี ส้มตำรออยู่ที่บ้านมะเขือเทศก็ซื้อไว้แล้ว โอ้ยดูนี่สิครับเพื่อนๆนี่มันสะอ่อนเนาะ งามมากเลยค่ะ อุ้ยดูต้นนี้สิครับเพื่อนๆนี่ ดูต้นนี้ดูต้นนี้ เขียวอุ้ยดูใบมันอ่อน เอ้ย อันนี้ขอถอนเลยดีกว่า อุ้ยงามมากงามมากอุ้ย อันนี้มันอ่อนจริงเลยนี่ มันงามจริงๆเลย โอ้ยถอนเลย ถอนเลยถอนเลย อุ้ยมันงามโอ้ย โอ้ยมันงามถอนเอาดีกว่าเพราะมันงามทุกใบเลย โอ้ย งามทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยดูต้นนี้สิคะเพื่อนๆนี่ โอ้ย หืม โอ้ย โอ้ยพอแล้วค่ะเพื่อนๆ มันงามจริงๆเลยอ่ะ ดูนี่สิคะ ดูนี่ดูนี่ โอ้ย งามมากเลยค่ะ กำใหญ่โอ้โหแค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยกินกับส้มตำ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มามากินด้วยกันค่ะ กำใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้มันงามค่ะ สะออนสะออน